สวัสดีครับ อยู่กับผม นัสซิ่ง channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับอีแตนดำกล้วยนะครับ อยู่แต่กับกล้วยนี่แหละครับ ไม่ค่อยทำอะไรหรอก พอแล้วละ ตรงนี้แหละ น้ำหนักก็ประมาณ 6-7 ตันครับ กล้วยก็หนักพอประมาณอยู่ สุดยอดอีหลี โชเฟอร์ก็ จะกระเดินดูอะไรดอกไม่ดำจักทีนี่ ก็วันนี้ดำ วันนี้ขุดมาแล้วก็ แบกใส่ แล้วก็มาเทลงครับพรุ่งนี้ก็มาปลูก ประมาณ8ไร่ครับตรงนี้ อันนี้เป็นของบริษัทนะครับกล้วยบริษัท รับจ้างทำให้เขา โอ้อากาศดีครับวันนี้ เดินหาอะไรเนาะโชเฟอร์ อันนี้ก็เวลา5 โมงนะครับ เป็นเวลาเลิกงาน โชเฟอร์ก็ไม่ดำจักที ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยครับพอดี ยุ่งกับงานไม่ค่อยว่างครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เอาดำวะ นี่ครับ ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปรถคันอื่นนะครับ ไม่ค่อยว่าง บักม่วงก็ไม่ค่อยออกงานครับจอดไว้ก่อนใช้คันนี้ไปก่อนครับ คันนั้นก็รอวิ่งที่ว่างานได้2เที่ยวครับค่อยวิ่ง แล้วก็ งานถอนมันขนมันอะไรงี้ อะไร
เอาลงเลย
อ๋อ
เข้าไปไม่ได้
เข้าไปวะแล้วแต่วะ อันนี้ก็จะยกดำยากนิดหน่อยครับ ไม่รู้มันเป็นอะไร ตัวยกดำมันแข็ง บังฝุ่นหน้านี่ก็เอาของบักม่วงมาใส่นะครับบังฝุ่นหน้า มีคนสอบถามมาว่าทำปั๊มด้านล่างกี่บาท ปั๊มด้านล่าง 5,000 ครับ โมมา หล่อจัดครับคันนี้ โอ้โห ต้องลงไปหยอดน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่ามันแข็ง ถ้ามันฝืดตัวไหนหรอกครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอได้บ่น้อวันนี้ นะครับจะพาไปดู มันแข็งครับ พอดีไม่ค่อยได้ยกดำเท่าไหร่ ครับหยอดน้ำมันครับ ที่ไม่ค่อยเดินทายก็ งดพลังงานครับทำงานมา เลยไม่ค่อยมีแรงเดินเท่าไหร่ ขอนั่งถ่ายแล้วกันครับ นี่ครับเคาะแล้วมาดูว่าจะยกได้หรือเปล่า นี่ครับ หน่อกล้วยใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับโอ้สุดยอด ดูมือครับดูหนอ โอ้ ใหญ่มากครับ บนรถนี่ก็ประมาณ2,400 หน่อครับ
เอาลงสองกองหรือกองเดียวอะ
สองกองได้ไหมเหรอสามกองเลยก็ได้ตัว
ไม่ได้แล้วไม่ได้มีทางเข้า
นั่นแหละ แล้วแต่ทำไงก็ได้ เอาลงกองเดียวครับ เรียบร้อยครับส่งงาน หน่อกล้วยหอมทอง ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ